สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ myrogaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เพื่อนๆนะครับควรรู้หรือว่าสิ่งที่น่ารู้สำหรับ Diablo สี่ นะครับก่อนที่จะเปิดตัวเต็มนะครับหลังจาก Open Beta นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Diablo สี่ แล้วนะครับหลังจากก่อนไม่ใช่หลังจากสิหลังจาก Beta แล้วก็ก่อนที่จะเปิดให้ผู้เล่นนะครับเพื่อนๆนะครับได้เล่นจริงในวันที่ หก นะครับหรือถ้าเพื่อนๆซื้อ Deluxe หรือว่า Premium นะครับเพื่อนๆจะสามารถเล่นได้ก่อน สี่ วันนั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับ Diablo สี่ นะครับถือว่า Story Setting เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลังจาก Diablo สาม นะครับประมาณ สามสิบ ปีนะครับซึ่งธีมของ Diablo สี่ นะครับเป็นธีมที่ dark มากๆนะครับมีความมืดมนขั้นสุดนะครับมากกว่าภาค สอง ภาค สาม มากๆนะครับซึ่งถือว่าถูกใจผู้เล่นสาย hardcore หรือว่าผู้เล่นที่ติดตามเนื้อเรื่องของ Diablo มาอย่างมากนะครับและ เอ็น พี ซี ตัวหลักๆนะครับของภาคนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับเป็น Lilith ของเราแล้วก็ Inarius นะครับ Inarius ตอนแรกนึกว่าจะไม่มาแล้วนะพอเพื่อนๆเล่นไปใน Act หนึ่งนะครับอันนี้สปอยเลอร์นะครับ ท้ายๆของ Act หนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า Inarius นะครับกลับมาแล้วก็เหมือนกับได้คุยกับลาทาสนั่นเองนะครับถ้านั้นพูดชื่อตัวละครผิดก็ขอโทษไว้ก่อนนะที่นี้นะครับอ่ะแล้วมาดูข้อสองนะครับสำหรับ Diablo สี่ นะครับจะมีอยู่ สาม ราคาด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นแบบธรรมดานะครับ Deluxe แล้วก็ Premium นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เหมือนกับกำลังชั่งใจว่าจะซื้ออันไหนนะครับสามารถที่จะดูคลิปต่อจากนี้ได้เลยนะครับสิ่งที่นัทกำลังจะพูดต่อจากนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนัทจะเปิดตามเว็บเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะสำหรับนะครับ Edition นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะซื้อบนที่ไหนนะครับราคานะครับจะเปลี่ยนแปลงไปตามเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะซื้อยังไงซึ่งราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อที่คอนโซลอาจจะแพงหน่อยนะครับเพราะว่าในคอนโซลมันอาจจะอ้างอิงตามราคานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆซื้อจากเขาเรียกว่า ซื้อจากคอมนะครับอาจจะถูกหน่อยเพราะเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อผ่านเหมือนกับเว็บนอกหรือถ้าง่ายที่สุดนะครับอันนี้นัดแนะนำนะเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อ Battle dot net Credit นะครับจากคนอื่นๆที่เล่นเกม Blizzard มาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น World of Warcraft Overwatch Hearthstone หรือว่า Diablo นั่นเองนะครับราคาจะถูกมากนะครับซึ่งนัดนะครับซื้อมาจากเหมือนกับคนรู้จักใน World of Warcraft นะครับอยู่ที่ประมาณราคา สองพันสี่ร้อย บาทเองนะครับใน Ultimate Edition นั่นเองนะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถพิมพ์ได้ด้านล่างเดียวนะจะ refer ในกลุ่มให้แล้วก็ส่ง Facebook ให้นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับสำหรับ สาม Edition นะครับจะมีแตกต่างกันไปนะครับสำหรับหลักๆเลยนะครับธรรมดาจะแตกต่างกับ Deluxe และ Premium นะจะแยกเป็นสามอย่างนี้ละกันนะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆซื้อธรรมดานะครับก็คือเพื่อนๆได้ตัวเกมเต็มที่และเพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับอ่ะสัตว์ขี่ แล้วก็เพื่อนๆจะได้เหมือนกับ cosmetic ที่มันเป็นปีกของ Inarius นั่นเองนะครับหลักๆนะครับเพื่อนๆจะได้แค่นี้นั่นเองนะครับและเพื่อนๆจะได้เล่นเกมในวันที่ หก นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ pre-purchase หรือว่าซื้อ Deluxe หรือว่า Ultimate ขึ้นไปนะครับก็คือเป็นสีแดงกับสีทองตรงนี้นะ เพื่อนๆนะครับจะสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ สอง เดือน หก เลยก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเล่นได้ก่อนคนอื่น สี่ วัน คือเป็น Real Early Access จริงๆ จะไม่มีการรีเซ็ตหลังจากวันที่ หก นั่นเองครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Lost Ark มาแล้ว ถ้าเพื่อนๆซื้อ Starter Pack เพื่อนๆก็จะได้เล่นก่อนเหมือน สาม วัน ห้า วันแล้วแต่ ซึ่งจะไม่มีการรีเซ็ตตัวละครก็ถือว่าเป็นเหมือนกับการตลาดของทางเหมือนเกมสมัยนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจ่ายเงินมากกว่าเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ได้เล่นก่อนแบบ สี่ วันอย่างเงี้ยก็ดูอาจจะไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นั่นเองครับ แต่ส่วนสำคัญนะครับที่มันเพิ่มมาใน Deluxe แล้วก็ Ultimate Edition ที่ถือว่าคุ้มค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับอ่า Deluxe แล้วก็ Ultimate Edition นะครับที่จะได้เหมือนกันก็คือจะได้ Seasonal Battle Pass นั่นเองนะครับซึ่งเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า Seasonal Battle Pass เนี่ยมันจะมีแถมมาให้นั่นเองนะครับสำหรับ Seasonal Battle Pass นะครับมันจะมีมูลค่า สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับและทุกๆ สาม เดือนนะครับโดยประมาณนะเราก็จำเป็นที่จะต้องซื้อถ้าเราต้องการที่จะเหมือนได้ของรางวัลก็คือเป็นได้เปิด Premium Battle Pass นะครับคือทุกๆ สิบ ดอลก็คือประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าถูกและคุ้มมากๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Battle Pass ในเกมสมัยนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเหมือนกับ Ragnarok Online ซึ่งเป็นแค่เกมมือถือเพื่อนๆจำเป็นต้องซื้อแบบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบ ต่อให้มันลดราคาลงมาแล้ว หรือว่าแบบซื้อในค่าเงินที่ต่ำกว่าถูกต้องไหมก็ถือว่าอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลมันก็จะมีหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็น emoji อ่า emoticon หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่จะไม่มี pay for power หรือว่า pay to win แน่นอน อันนี้ทาง Blizzard Dev ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่านี่ก็คือเหมือนกับเป็นความแตกต่างนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนกับมีเมาส์เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับใน Diablo นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับ Ultimate นะครับที่จะมีเพิ่มมาจากของ D I Deluxe นั่นเองครับ ที่จะเพิ่มมาของ Deluxe นะครับ มีแค่อย่างเดียวก็คือจะเป็นเหมือนกับ Wing of Creator Emote นั่นเอง Wing of Creator Emote คืออะไรก็คือเป็นเหมือนกับเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆ กด E ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆ ใส่ emote มันก็จะเหมือนเหมือนกับทำให้เพื่อนแบบสยายปีกได้ น่าจะเป็น emote ตัวนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถที่จะโชว์ความเท่ได้ในเกม ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ gameplay แต่อย่างใดนั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นเหมือนส่วนเพิ่ม ส่วนเพิ่มขึ้นมาและอีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆซื้อ Ultimate นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ Battle Pass ฟรีอีก ยี่สิบ เลเวลนั่นเองก็ทำให้เพื่อนๆ สามารถที่จะแบบ Head Start กว่าคนอื่นนั่นเองนะครับในการได้ของแบบหลายๆ อย่างนะครับในตัวเกม ซึ่งนัดไม่มั่นใจเหมือนกันว่าในนั้นจะเป็นอะไรอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นหรือไม่แน่นะครับอาจจะเป็น currency ในการที่ทำให้เราเหมือนกับ ไปแบบเหมือนกับสุ่มของ Legendary ได้ อันนี้ก็ต้องรอดู ซึ่งแต่ถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นมันก็เป็น pay, pay to win หรือเปล่านะครับอ่ะก็ต้องรอดูนะครับอ่ะเรามาดูเรื่องที่ สาม นะครับ เรื่องที่สามอ๋อนั่นลืมบอกไปนะครับสำหรับอ่าเวลาเพื่อนๆ pre-purchase หรือว่าไม่ว่าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมอื่นในเครือของ Blizzard นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hearthstone World of Warcraft หรือแม้แต่กระทั่งเกมอะไรนะ เกมยิงปืนอ่ะเออนัดจำไม่ได้นะ เออเกมอะไรนะ เกมอะไรนะ เกมอะไรนะเออ something something อ่ะ ประมาณนั้นแหละครับ อ่ะ ก็คือจะได้ของจากเกมในเครือ Blizzard ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อมาดูเรื่องที่ สาม นะครับ Diablo สี่ นะครับ เป็น ARPG ขนาดแท้ แต่มีการเสริม Open World ขึ้นเข้าไปนะครับถามว่า Open World มากขนาดไหน แทบจะ Open World เกือบตลอดเวลาที่เพื่อนๆทำอยู่ในแบบเหมือนกับในเมือง แล้วก็เดินตาม quest หรือว่าอีเวนต์ต่างๆ นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ได้เล่นในช่วง Open Beta มาแล้วเพื่อนๆจะทราบดีนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้าไปเมืองก็อาจจะ lag นิดหน่อยเพราะได้เจอเพื่อนๆอื่นหรือว่าออกนอกเมืองไปตีมอนไปทำนู่นไปนั่นนี่เดินเพื่อไปรับ quest นู่นนี่นั่น ก็จะเจอเหมือนกับผู้เล่นจริง ๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง Open World เนี่ยที่ Blizzard ได้เอาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะเหมือนกับส่งเสริมในอีเวนต์หลักๆของเกมนะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็น World Boss นั่นเองนะครับคือจะเป็น World Boss แล้วก็จะเป็น Stronghold แล้วก็เป็น mini event ต่างๆนะครับรวมไปถึง Field of Hatred ด้วยนะครับสำหรับ Field of Hatred เดี๋ยวนะจะพูดในเหมือนกับหัวข้อต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับตัวเกมนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่า Diablo สี่เนี่ยสามารถที่จะเล่นแบบออฟไลน์หรือไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเหมือนกับภาคอื่นๆได้หรือเปล่าต่อให้เราเล่นในคอนโซล เพราะตอนนี้นะครับ Diablo สี่ สามารถที่จะเล่นได้ใน พี ซี คอนโซลนะครับได้หมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งคำตอบก็คือไม่นะครับสำหรับ Diablo สี่ ไม่สามารถที่จะเล่นออฟไลน์ได้นะครับ เพราะว่า Blizzard ต้องการที่จะให้ทุกอย่างมันเป็น Open World นั่นเองนะครับ แต่ Blizzard มีฟีเจอร์สำหรับ Couch Play ก็คือสามารถที่จะ หนึ่ง ไอ ดี สามารถเล่นได้ สอง คนนะครับ อันนี้เฉพาะคอนโซลเท่านั้นก็คือเป็น Xbox แล้วก็ PlayStation นั่นเองนะครับผมสามารถที่จะเล่นได้ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆ นั้นไม่มั่นใจว่ามันสามารถที่จะเอา Couch Play มาเหมือนกับ เขาเรียกว่า Sync ใน Battle dot net ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูนะครับ แต่จำเป็นที่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะ ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องใช้ หนึ่ง ไอ ดี หรือว่า สอง ไอ ดี เพื่อจะเล่นแบบเหมือนกับด้วยกันนะครับ เพราะว่าทาง Blizzard เนี่ยได้เหมือนกับที่จะส่งเสริมเหมือนที่นัทพูดไปในหลายคลิปนะครับ ต้องการที่จะส่งเสริมในความ casual play และต้องการให้เล่นเหมือนกับเพื่อนในกลุ่มเพื่อนด้วยกันนะครับ หนึ่งถึงสี่ คนนั่นเองนะครับอ่ะหลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าถ้าสมมุติเราเล่นใน พี ซี แล้วเราอยากจะไปเล่นเหมือนกับจอยนะครับอ่ะทาง Diablo สี่ ก็มีทางเหมือนกับอ่ะ controller support อยู่แล้ว หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นในคอม หรือว่าแบบตอนแรกเล่นในคอมแล้วอยากจะไปเล่นเหมือนกับในคอนโซล เพื่อนๆสามารถที่จะย้ายไปเล่นได้นะครับ แต่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องซื้อตัวเกมเพิ่มนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อใน พี ซี ตัวเกมมันก็จะอยู่ใน พี ซี นะครับอ่ะอย่างเช่นในตรงนี้นะ จะเปิดให้ดูก็คือถ้าเพื่อนๆเหมือนซื้อใน พี ซี เพื่อนๆก็จะซื้อแบบอ่าเล่นได้แค่ Battle dot net ถ้าเพื่อนๆซื้อใน Xbox เพื่อนๆก็จะเล่นได้ใน Xbox ถ้าเพื่อนๆเล่นใน PlayStation เพื่อนก็เล่นได้แค่ใน PlayStation นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับเพื่อนๆจากจะเล่นต่อเพื่อนๆก็ต้องเหมือนกับซื้อเพิ่มนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะไปเหมือนกับอ่าเล่นจาก พี ซี ไปคอนโซลใช่ไหมเพื่อนๆสามารถที่จะเอา save เดิมได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลหรือ Data หรือ Progression ต่างๆนะครับ จะขึ้นอยู่กับ Battle dot net Account เพื่อนๆก็คือขึ้นอยู่กับ Battle dot net ไอ ดี นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆเล่นใน พี ซี เพื่อนๆเลเวลเหมือนกับ ห้าสิบ ไปแล้ว แล้วเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเหมือนซื้อเกมใหม่ เพราะอยากจะย้ายไปเล่นในคอนโซล Xbox หรือ PlayStation นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นใหม่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ Battle dot net Account เดิมเล่นได้เลย แต่แค่จะต้องซื้อตัวเกมบนอะไรเอ่ย บน Battle dot net นั่นเอง เอ้ยบน X A console นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox หรือ PlayStation นั่นเองนะครับ อ่า นี่ก็คือเหมือนกับน่าจะเคลียร์ในข้อมูลเกี่ยวกับเล่นออฟไลน์ ย้ายข้อมูลนู่นนี่นั่นได้แล้วนะครับ อ่ะ แล้วมาดูหัวข้อสำคัญนะครับ ถือว่าเป็น end game อันนึงเลยนะครับ ซึ่งทาง Blizzard Developer ได้ออกมาพูดแล้วก็คือเป็น Field of Hatred นั่นเองครับสำหรับ Field of Hatred นะครับ หรือ Map พี วี พี End Game นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่หลายๆ คนเป็นกังวลมากว่า เฮ้ย ถ้าสมมติคลาสบางคลาสมันเป็น one class meta one class meta อ้าว มันจะเล่นใน พี วี พี ได้ไหม อันนี้จำเป็นที่จะต้องรอดูนะครับว่าในช่วง time span สาม เดือนเนี่ย Blizzard Developer จะสามารถ balance ตัวเลขของแต่ละคลาสเพื่อให้เล่นใน map นี้ได้ดีแค่ไหน หรือว่าพอเข้าไปใน map นี้แล้วทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนเลเวลหนึ่งจะไม่มีParagon จะไม่มีการ trade อะไรเพิ่มเติมต้องจำเป็นรอดูนะครับสำหรับข้อมูลตรงนี้นะอ่ะแต่วันนี้เดี๋ยวนะจะมาพูดเกี่ยวกับ Field of Hatred ที่ทาง Blizzard ได้ออกมาแล้วนะครับ ว่าเหมือนกับเป็น map PVP ที่ทำให้เพื่อนๆได้เล่นกันก็คือมีทั้งมอนนะครับเป็น PVP PVE นั่นเองก็คือเพื่อนๆตีมอนเพื่อนๆก็จะได้ของเพื่อนๆตีคนเพื่อนๆก็จะได้ของนั่นเองนะครับซึ่งของในที่นี้มันจะไม่เป็นไอเทมนะครับแต่มันจะเป็นเหมือนกับ blood currency ก็คือถ้าเพื่อนๆฆ่าคนอ่ะเพื่อนๆก็จะได้เหมือนกับ currency มาใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆฆ่ามอนเพื่อนๆก็จะได้ currency มามากน้อยเพียงใดอันนี้ต้องรอดูข้อมูลตอนเปิดเกมเปิดทีเดียวนะครับในเดือน หก นะ และเพื่อเพื่อนๆตายไปเพื่อนๆก็จะเสีย blood currency ที่เพื่อนๆมี ซึ่งมากน้อยแค่ไหนจำนวนเนี่ยต้องรอดูอีกนั่นเองนะครับซึ่งพอจบอีเวนต์นี้แล้วนะครับซึ่งมันเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นเวลาเหมือนกับ World Boss อ่ะก็คือมันวันหนึ่งอาจจะมี ห้า รอบทุกๆ แบบ สอง ชั่วโมง ทุกๆ สาม ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับพอจบอีเวนต์ไปแล้วนะครับเราก็อาจจะไม่สามารถฆ่ากันได้ ไม่สามารถตีกันได้ ไม่สามารถตีมอนกันได้ หรือว่าอาจจะเด้งออกแบบแล้วก็มี เอ็น พี ซี ให้เราเอา Blood Currency เนี่ยที่เราได้จากอีเวนต์เนี่ยไปแลกของนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น key หลักๆของ Field of Hatred นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะดูgameplay ได้ข้างบนนี้นะครับ อ่านะเปิดทิ้งไว้นะ สุดท้ายนะครับทาง Blizzard Developer นะครับได้แจ้งว่าตัว Quest หลักแล้วก็cutscene เนี่ยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รวมถึง monster ที่ทำให้เราเหมือนกับได้ฆ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เต็มเพื่อนๆสามารถที่จะเต็มอิ่มกับเนื้อเรื่อง cutscene แล้วก็การฆ่า monster ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ทาง Blizzard Developer บอกมาแล้ว อันนี้แค่ quest เหลืองนะ แค่ quest เหลืองแล้วก็cutscene แล้วก็การเดินทางแล้วก็ฆ่ามอนนะครับ ใน ห้า continent ของเหมือนกับ World of Sanctuary นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อเกมไปเนี่ย เพื่อนๆการันตีที่จะเล่นได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ชั่วโมงเลย ซึ่งถ้าพูดง่ายๆนะครับ ในเกม ARPG หรือว่าในแฟรนไชส์ของ Diablo สามสิบห้า ชั่วโมง ว่าเป็นอะไรที่จิบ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 มากนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของการหา build การแบบเหมือนกับเก็บ Paragon เอ็กซ์ พี หรือว่าการลง Greater Rift หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น end game จริงๆนะครับ มันใช้เวลามากกว่านั้น และเพื่อนๆจะ enjoy กับตัวนั้นมากกว่านั่นเองนะครับอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ถ้าจะให้มองในมุมมองของนัทนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเกมนะครับ ได้ลองในเล่น beta แล้วรู้สึกว่าเกมนี้มันใช่เลย เราไม่ได้มีความสุขกับเกมนี้มานานนับหลายปีแล้ว นั้นแนะนำนะครับให้เพื่อนๆสามารถที่จะ pre-purchase ได้เลย หรือว่าอาจจะรอใกล้ๆ แล้วก็อาจจะตัดสินใจว่าเราจะซื้ออะไรนะครับ แต่ถ้าถามนัทนะครับสำหรับตัวเกม สาม ตัว ถ้าเพื่อนๆไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับ นัทแนะนำนะครับให้เพื่อนๆซื้อ Deluxe เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเหมือนกับอยากจะไปเร็วแล้วอยากจะได้ emote สวยๆ ก็คือเป็น Inarius ปีกสยายขึ้นมานะครับ ตามรูปที่นัทได้เหมือนกับพูดไปในเรื่อง Battle Pass นะครับ หรือว่าในเรื่อง Pre-purchase นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อ Ultimate ได้นั่นเองนะครับ เพราะยังไงเราซื้อมาคุ้มแน่นอนนะครับ ใน สิบ ดอลที่ได้ไปนะ สิบ ดอลที่ได้ไปแค่แค่ Battle Pass อย่างเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนั่นเองนะครับ มันเป็นเหมือนกับ Marketing สมัยนี้นะครับอ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากไปนะครับ คือพูดได้ว่าช่วงนี้นะครับเราเราเราเห็นแบบข่าวหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะครับ เกี่ยวกับเฮ้ยคนโพสต์ฟีดบง feedback นู้นนะครับ ในมุมมองของนั้นนะครับ ตัวเกมสมัยนี้นะครับเอ่อมันทุกคนมันเข้าถึงได้แล้ว แล้วก็รีวิวเหมือนกับ พูดง่ายๆนะครับรีวิวสมัยนี้มันไม่เหมือนกับสินค้าที่มาใช้กับตัวเราเกมนะคิดว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อ personal มากๆนะครับ personal ก็หมายความว่ามันจะปัจเจกบุคคลมาก บางทีนะครับเพื่อนๆเล่นเกมนี้มันอาจจะไม่ดังเลย แต่เพื่อนๆชอบมากๆ สนุก enjoy มากๆ ก็เล่นไปนะครับรีวิวมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการให้เราตัดสินใจให้เรามองเห็นข้อดีข้อเสียของเกมนั้นเฉยๆแค่นั้นเองครับแต่ถามว่าบางทีข้อเสียเกมหนึ่งอาจจะเยอะ แต่เราดันชอบข้อดีนั้นมากๆ ที่มันมีอยู่น้อยนิด เราก็ซื้อเกมนั้นถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นรีวิวเหมือนกับเป็นแค่จุดจุดหนึ่งให้เพื่อนๆอ่าน เพื่อให้เพลินๆไปอาจจะไม่ต้องเอามาคิดอะไรมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อแนะนำของนัทนะครับ ถึงแม้ว่านัทจะทำรีวิวไปก็ตามนะครับ สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูนะครับอ่านแล้วว่าอันนี้เดี๋ยวนัทเอา stat มาฝากแล้วกันนะครับสำหรับ stat ที่ผ่านมานะครับก็คือจะเป็นตามนี้นะครับว่า Early อ่า Beta ไอ Early Access แล้วก็ Open Beta เนี่ยเพื่อนๆแต่ละคนเหมือนกับได้เล่นอะไรมาก ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ เลยทีเดียวนั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับ นัดคิดว่า rate ในการที่เราเจอ Butcher เนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับ แต่นัดเซอร์ไพรส์มากๆในการที่แบบแบบเพื่อนๆเนี่ยเหมือนกับ engage อาชาอาชาวาหรือว่า World Boss ได้แบบเหมือนเยอะมากๆครับ ทั้งที่จริงเวลาเวลาในการเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการเวลาเข้าเล่นเนี่ยมันมีน้อยมากๆ รอบแรกรอบ Early Access มันมีแค่เท่าไหร่ สี่ รอบเองปะใช่ไหมแล้วรอบ สอง เพิ่มมาก็แค่ หก รอบใช่ไหมถ้านาจำไม่ผิดนะ ถือว่าน้อยมากๆ แต่เหมือนกับเพื่อนๆเข้าไปเหมือนกับเล่นแล้วก็สามารถที่จะตายออกมาได้เยอะแล้วก็ฆ่าได้เยอะมากนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะเอาอันนี้มาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าเขาพูดว่าเนี่ย อ่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นมีมแล้วกันนะครับ เป็นมีมว่าเฮ้ยโอเคเนี่ย Where are the interesting YouTuber doing Diablo four content คือพูดง่ายๆนะครับคอนเทนต์สมัยนี้พูดได้ง่ายมันก็คือ clickbait นั่นเอง การ clickbait ง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเราพูดถึงข้อเสียไปนะครับ ยังไงคนมันก็เข้ามาดูแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนเรามักจะเหมือนกับติด bait หรือว่า engage กับข้อเสียได้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเอ้ยเกมเนี่ยอุ้ยสี่ทับสิบเกมแย่อะไรเงี้ยถ้าเราถ้าเราดูจาก content creator ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Ash Mongo หรือว่าเป็นอ่า Force Gaming นะครับสองคนนี้นะครับถือว่ามีเขาเรียกว่ามีอันเนี้ยเขาเรียกว่ามีอิทธิพลในเกี่ยวกับ Diablo สี่ มากๆ และมักจะทำคอนเทนต์ที่เหมือนกับตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ แต่ลึกๆแล้วนะครับถ้าเอาเอาให้นัดดูนะ เอาให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้นะว่าเออเนี่ย this will be fun game has potential and I will sink many hour into it ถ้าเราถ้าเรามีแค่ความคิดแค่นี้นะครับ เล่นซื้อไปเลยครับ pre purchase ไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจยูทูบเบอร์หรือแม้แต่ตัวนัดเองครับ เพราะทุกเกมมันมีปัญหาอยู่แล้ว ทุกเกมมันมีข้อดีข้อเสียของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเราสนุกเล่นไปเถอะครับซื้อเถอะครับ มันคุ้มค่าทุกๆ ชั่วโมง คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ในการที่เราเล่นแน่นอนสำหรับเกม Diablo สี่ อันนี้นัดคอนเฟิร์มแน่นอนครับ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะติดตามข่าวสารเกม ARPG MMORPG ทั้งในตัวคอนโซล ทั้งในคอม รวมถึงมือถือนะครับ สามารถที่จะกด subscribe ให้นัด MyroGaming ได้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคอนเทนต์ของ Diablo สี่ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหญ่ๆนะครับ นัดจะเอามาฝากเพื่อนๆแน่นอน ยังไงวันนี้นัดขอ พบกันใหม่ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ